พี่บุญโยครับ
ครับ
ไอ้ที่พี่ใช้อยู่มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อที่โกนหนวด ก็แก้มาแต่งเฉย
นี่นอกจากใช้โกนหนวดได้ก็ใช้ตัดผมได้ด้วยนะ
ๆใช่เนี่ยคนแรก
ชื่อร้านอะไรนะ
ฮะโยตาลอน พอจัดการเรื่องคุณพ่อเสร็จก็จะขึ้นไปข้างบนถ้ามีเวลาก็จะทำงานพวกงานสานอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาแล้วเห็นเลยนี่คือกระดาษหนังสือพิมพ์นะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับกระดาษรีไซเคิลนะครับ
บุญโญทำเองเหรอเนี่ย
ครับอยู่ทำเองหมดเลยครับ
แล้วไปหัดมาจากไหนเนี่ย
อ๋อฝึกจากที่สวนลุมครับ ก็ตอนแรกบังเอิญมีพยาบาลนะครับที่เขาสอนคนไข้ ทำงานพวกนี้อยู่งานฝีมือ
อ๋อแล้วเขาชวนบุญโญไปเรียน
ครับผมก็ทำไม่เป็นหรอกครับเขาก็ให้ basic ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันม้วนกระดาษมา500ม้วนก็เลยตั้งใจที่จะม้วนให้ถึง500
แล้วถึงไหม
ถึงครับ
แล้วก็พี่เขาก็สอนการ ขึ้นรูปอะไรต่างๆให้
ครับ
ชิ้นแรกที่ทำคืออะไร
ชิ้นแรกที่ทำก็คือกระจาดใส่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับคือทรงกลม
แล้วได้ใช้ฝีมือเราแสดงให้คนอื่นได้เห็น ที่ไหนบ้างไหมเนี่ย
เคยครับคืออาจารย์
ทำอะไรให้ใครบ้าง
สมพงศ์ครับ
แล้วทำอะไรให้อาจารย์นะ
ก็ทำกรอบรูปให้อาจารย์ครับโชว์อยู่ที่ห้องทำงานอาจารย์
ห้องทำงานอาจารย์
ครับ
ต่อมาเขาขอมาให้ผมดูอาจารย์นี่ผมสานกรอบรูปมาให้ผมรูปหนึ่งเป็นรูปร.5ใส่กรอบเป็นกรอบรูปสานอย่างดีเลยผมก็เก่งแฮะเก่งมากนะ
นอกจากกรอบรูปแล้ว มีอย่างอื่นอีกไหม
นอกจากกรอบรูปแล้วก็มีเป็นพวกสัตว์พวกนี้ครับ
ตอนนั้นน้องชอบไดโนเสาร์โยเขาทำมาให้สองตัว
คือผมยังงงเลยจู่ๆเขาก็บอกอาจารย์ครับมีผมทำมาให้น้องเป็นของขวัญวันเกิด <laughs> เก่งฮะจากตะกร้านี้เขาก็ดัดแปลงเป็นไดโนเสาร์มาให้
ใช้เวลานานไหมครับคุณ
พอเป็นเดือนครับ แค่เป็นเดือนเพราะว่ากว่าจะม้วน กว่าจะต่อกว่าจะอะไรเนี่ยครับครับผมแต่ก็จะพัฒนาจากตัวนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
เขามีครีเอทีฟผมบอกนะเป็นครีเอทีฟอย่างหนึ่งเก่ง
ครับ ครับ มีครีเอทีฟกับความพยายาม
กับ
นี่คือฝีมือบุญโญทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่ครับ
นี่ใช่หมดเลยนะนี่นะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็น แรงบันดาลใจที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรสำเร็จได้ จริงๆแล้วผมคิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไม่สำเร็จ
ทำอะไรไม่ได้อืม
ไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย
อืม
ทำอะไรก็เบื่อก็เป็นคนเบื่อง่ายอะไรอย่างนี้
อืมคือสำหรับบุญโญนี่งานที่ทำขึ้นมาพวกนี้มันไม่ได้มีความหมายแค่ว่า ทำเสร็จออกมาได้ สวยไม่สวย
ครับ
คือมัน
คือมันออกมาด้วย ความรู้สึก ที่ว่า
คือมันบอก ทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่นว่า บุญโญสามารถที่จะทำ
ครับ
อะไรได้นะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะต้องใช้ ความพยายามมากกว่าคนอื่นหน่อย
ครับ
อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นหน่อย
ครับ
ความภูมิใจของบุญโญนี่มันอยู่ที่ว่าเราทำได้
ครับทำได้
อืม
ครับผม วันอาทิตย์ก็การเรื่องพ่อเสร็จก็ เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์เตรียมของเตรียมอะไรอย่างนี้เพราะว่าจะไปรับลูกอาจารย์ไปเรียนดนตรีไทย ที่บ้านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ก็ที่เรียนกับอาจารย์ถาวรศรีพรหม
1 2 3หยุด ทุกคนหยุดก่อนครับเดี๋ยวให้ บุญโยเขาตีก่อนนะครับโดลาซอลทีซอลลา หยุดครับ
เป็นยังไงครับเวลาเขาเป็นลูกศิษย์คุณครูเนี่ยฮะ
ต้องสอนจี้และซ้ำทำซ้ำทำซ้ำให้เขาจำได้ครับโดเลโดลาต่อไปโดซอลลาโดช้านะครับจะช้าใหม่ โดเล โดลาโด ซอลลาโด เขา ช้ากว่าคนอื่นปกติทั่วๆไปนางฝาน
อืม ครับ
แต่ก็เขามีความพยายามมากอย่างเราให้ตีคู่แปดไปเนี่ย
ครับ
เราตีละโน้ตวันละโน้ตสองโน้ตเองนะ
ครับ
เรียนกับผมนี่ประมาณ2 ปี
2 ปีแล้วนะ
2 ปี ก็ได้เพลงอยู่ประมาณ 4-5 เพลงอ่ะก็เพลงง่ายๆทำนองสั้นๆอ่ะ
อ่า
เพราะว่าสนใจมากชอบฝึกซ้อมตลอดว่าทุกครั้งพอเรียนเสร็จกลับมาเด็กสองคนกำลังดูสัตว์อันนี้โยเขาจะมานั่งตีของเขาละ เขาเลยจะตีเครื่องนี้ฮะ
อืม
แล้วบอกงั้นเดี๋ยวซื้อให้เครื่องนึงไว้ที่บ้านเลย ก็เลยบอกว่าปุญโญฝึกไปเถอะเราอาจจะฝึกช้าคนอื่นแต่ถ้าความขยันเราทำให้เรา
ครับ อืม
สามารถทำซ้ำๆแล้วเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนี่คือความคิดผมตอนนั้น
ครับ ครับ
แบบนั้นถึงจะซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรให้เขา
แล้วได้โชว์ให้ใครในบ้าน ฟังบ้างหรือยังเนี่ย
ก็ส่วน จะซ้อมวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เงินเดือนของบุญโยราวๆ 6,000 กว่าบาทครับ แต่ว่าถ้ารวมรายได้พิเศษจากการทำโน่นทำนี่เข้าไปด้วย ก็จะมีรายได้เพิ่มเข้าไปอีก 2,000 3,000 บาทถึงจะได้ครับ รวมๆแล้วเดือนหนึ่งบุญโยก็จะมีรายได้ทั้งหมดตกประมาณ 9,000 บาทถึงจะได้ครับ เงินจำนวนนี้นอกจากบุญโยจะนำไปดูแลครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่อย่างไม่ได้ขาดแล้วนะครับ บุญโยยังมีวินัยในการดูแล เงินของตัวเองอย่างเคร่งครัดอีกด้วยครับ
นี่ฝากเงินไปเท่าไหร่ฮะ
1,000ครับ
1,000
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไปไหนต่อฮะ
ก็เดี๋ยวจะไปออมสินต่อครับ
1,400ค่ะเพราะชีวิตนะคะ
ครับ
รอสักครู่นะคะ
ครับ
พี่บุญโยครับทำไมเป็นเหรียญเต็มเลยนะพี่
อืมก็เก็บเล็กผสมน้อยอะไรอย่างเงี้ย
นะ นี่ปกติเวลามาฝากนี่ใช้เหรียญอย่างนี้หมดเลยไหมครับ
ครับ
นี่เหรียญนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
1,000ครับ
1,000
ครับ
เก็บนานไหมครับพี่
ก็เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนเลยอ่ะ
นี่ฝากเงินนี่ ฝากประจำทุกเดือนไหม
ทุกเดือนครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่า
เคร่งครัดเลยหรือเปล่า
เคร่งครัดเพราะว่ามันเป็นคือแบบว่าถ้าผมไม่ทำตรงนี้เนี่ย ผมจะไม่มีเงินเก็บเลย ไม่มีเงินเหลือเลยมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมฝากเนี่ยเพราะว่าเป็นการบังคับตัวเอง หักห้ามใจตัวเองว่าบางสิ่งบางอย่างนี่นะคือเราจะซื้อไปมันก็ไม่ใช่ว่ามัน คือถ้าจะซื้อเราซื้ออนาคตเราดีกว่า ในข้างหน้า
ฝากเดือนหนึ่ง กี่ บาทกี่บัญชีกี่ธนาคารเนี่ย
ก็ วัน อย่างวันนี้อย่างวันนี้ที่ผมฝากเนี่ยก็ประมาณ 1,500
1,500
ครับผมเพราะว่า3 ปี เขาบังคับผมเลยแหละ3 ปี
อ๋อฝากประจำไปเลย
ครับผมฝากประจำไปเลย
ตอนนี้มีอยู่กี่บัญชีเนี่ย
ก็รู้สึกประมาณ5 บัญชีครับ
5 บัญชี5 ธนาคาร
ครับ
ฝากทุกเดือนทุกบัญชี
ครับฝากทุกเดือนทุกบัญชี
โอ้ บุญโญเหลือเงินไว้ใช้เองเดือนเดือนหนึ่งเท่าไหร่
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทฝากเดือนหนึ่งเท่าไหร่
ฝากเดือนนึงนี่ก็จะ3,900
ฝากเดือน 3,900
ครับผมมันไม่ได้เดือดร้อนเพราะมันเป็นเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราพยายามจับมือเรา มันบีบเนี่ย
เออ ทำไมเหงื่อ
มันเหงื่อเราเนี่ยมันมามันก็มาจากเหงื่อเรา
อ่า
แรงกายแรงกายเราเนี่ย
โอ้โหคิดได้ไงเนี่ยเออื
ค อตรงเนี้ย ผมมีความรู้สึกเลยนะผมก็มาจับดู
อืม
เฮ้ย นะ ทำงานเนี่ยมันทุกครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานเสร็จเราก็มาจับ เนี่ยนะบางทีเราก็ ไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีเงิน
เออนี่หยาดเหงื่อแรงงานเรา
อย่างเงินแรงงานเรา มันเป็นน้ำพักน้ำแรงเราที่เราจะต้อง เก็บไว้เพื่อตัวอนาคตตัวเราเอง